สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้มาชมพวงมาลัย มีป้ายบอกวันนี้วันพระก็จะมีดอกไม้ เป็นร้านขายดอกไม้นะคะ ก็จะมีเป็นดอกกล้วยไม้ มัดรวมกันเป็นกำๆพร้อมที่จะนำไปบูชาพระบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แล้วก็จะมีดาวเรืองนะคะ ก็มาชมไปด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยดาวเรืองค่ะ ก็มีพวงมาลัยดอกรัก อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่จัดใส่แจกันค่ะ สวยๆ แล้วก็มีพวงมาลัยดอกรัก พวงเล็กพวงใหญ่ก็มีหลากหลายให้เลือกค่ะ แล้วก็จะมีชุดกล้วยอ้อย อันนี้จัดเป็นชุดไว้นะคะ ก็ร้านขายดอกไม้ส่วนมากก็จะมีครบค่ะ เป็นชุดกล้วยอ้อย ยาสูบ หมากพลู ก็เลือกกันได้ มีให้เลือกครบค่ะก็เก็บภาพมาให้ได้ชมกันนะคะ มีสับปะรดก็มีค่ะ ที่เป็นแจกันนี้ แม่ค้าขายหนึ่งแจกันนี้ก็คือ สามสิบบาทค่ะ แล้วก็มีดอกไม้ที่สามารถเลือกได้เพิ่มอีกนะคะ อันนี้เป็นเยบิลล่า เป็นเบญจมาศ เป็นดอกบัว ก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ